สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือเรื่องราวความรักในทุกๆสถานะสำหรับราศีกุมนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2024 สำหรับวันที่ Channel นี้ยึดตามแบบตะวันตกนะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบให้ใต้คลิปพร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram และ TikTok อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมายค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากความรักของคู่ที่เป็นประเด็นก่อนนะ แล้วก็คนโสด คนคุยไม่ชัดเจน คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นค่ะ ขอทราบเรื่องราวความรักราศีกุมสำหรับคู่รักที่เป็นประเด็นนะ เดือนสิงหาคมเป็นยังไงบ้าง อุ้ย มีเกณฑ์การรีคอนสูงมากทีเดียวนะ ไพ่6ถ้วยขึ้นทางฝั่งเขา คุณอาจจะรู้สึกเซอร์ไพรส์ก็ได้ในวันที่เขามานะ อาจจะในเร็วๆนี้นะ คิดว่าความคิดถึงคงจะเริ่มทำงานนะคะ จึงเป็นเหตุให้เขาตัดสินใจ หวนคืนกลับมานะ ในเดือนสิงหาคมมีเกณฑ์ว่าเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมา เพราะว่า พลังงานหลักมันเป็น6ถ้วยอ่ะ มันปฏิเสธไม่ได้ แล้วก็ ทั้งคุณและเขาก็อาจจะยังคิดถึงกันอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้คิดถึงแล้ว แล้วก็ไม่ต้องการให้กลับมา ก็เดี๋ยวดูที่คนโสดเลยนะ หัวข้อนี้ก็คงจะไม่ใช่ของคุณแหละนะ เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ พลังงานของการรีคอนเยอะอยู่ อาจจะกลับมาก่อนเดือนเมษายนขออภัยค่ะ อาจจะกลับมาก่อนเดือนสิงหาคมด้วยซ้ำไปนะคะ คือการกลับมาของเขามันเซอร์ไพรส์เพราะพลังงาน The Tower มันขึ้นที่ฝั่งคุณก็คือคุณอาจจะรู้สึกเซอร์ไพรส์ว่าเขากลับมาค่อนข้างที่จะรวดเร็ว หรือว่าเร็วกว่าที่คุณคิด หรืออาจจะเซอร์ไพรส์ตรงที่คุณไม่คิดว่าเขาจะกลับมาในลักษณะนี้นะ แต่ว่าเขากลับมาในลักษณะนี้คือกลับมาขอโทษ ขอคืนดี ขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่เลยนะคะ พลังงานหลังจากที่เขาห่างจากคุณไปนะ คิดได้และรู้และ เพราะว่าพลังงาน2ถ้วยมันขึ้นที่ฝั่งเขา เขารู้แล้วว่าคุณน่ะคือคนที่เขาต้องการมากที่สุดนะ ฟังดูมันก็เหมือนนิยายใช่ไหม คนเราทำไมเพิ่งจะมาเห็นคุณค่า แต่ตาม ในเชิงจิตวิทยาก็เป็นอย่างนี้เสมอ พอเวลาที่อยู่ใกล้หรือว่าคุ้นเคยมักจะไม่ค่อยเห็นคุณค่า แต่พอเวลาที่จากและห่างไปอันนี้จะรู้นะ ตัวเขาก็เป็นแบบนั้นแหละ ก็รู้และเห็นคุณค่าความรักนะของกันและกันนะ แล้วเขาก็ยังรักคุณอยู่ ถามว่ายังรักคุณอยู่ไหม มันมีความรักอยู่ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนที่ติดโซเชียล อาจจะไม่ค่อยได้โพสต์ หรือว่าอาจจะไม่ใช่เป็นคนที่มักจะพูดคำหวานบ่อยๆ เนื่องจากพลังงานของ ควีนถือดาบนะตอนนี้ถามว่าเขามีใครไหมมันก็คือยังไม่มีใครยังคิดถึงคุณแล้วก็ จริงๆแล้วเตรียมคิดที่จะติดต่อสื่อสารกลับมาแบบตรงๆนะไม่อ้อมคนคนนี้ดีอย่างคือถ้ากลับมาเพราะอะไรก็คือจะรู้เลยว่าเพราะอะไรจะไม่มีการอ้อมหรือว่าทำให้คุณสงสัยว่ากลับมาทำไมกลับมาแล้วคลุมเครือนะกลับมาก็คือขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ นะตัวคุณในเวลานี้ถามว่ามีใครไหมคุณก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเองดูแลตัวเองดีมากทีเดียวนะหน้าที่การงานดีนะคะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดีนะ แต่ว่าถามว่ามีคนคุยใหม่มาไหมมันก็มีแต่มันยังไม่ได้ถูกใจคุณในระดับนั้นหรืออาจจะเพียงแค่มีคนเริ่มคุยดังนั้นการที่เขากลับมาหนนี้ก็อาจจะกลับมาในลักษณะว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่จะให้คุณได้ลองตัดสินใจลองเริ่มต้นใหม่กับคนคนนี้หรือว่าจะลองเปิดใจให้กับ New Energy ก็ได้นะคะชะตาจะมีคนเข้ามาผูกพันเพิ่มเป็นคิงถือถ้วยนะในส่วนของคนที่เป็นประเด็นเนี่ยพลังงานเขาเป็นคิงและควีนถือดาบนะคะ คนที่เพิ่งจากไปหรือว่า no contact เนี่ย มีเกณฑ์ว่าจะกลับมาอาจจะในเวลาไล่เลี่ยกันกับคิงถือถ้วยก็ได้แต่ดูทรงแล้วว่ากลับมาก่อนนะกลับมาก่อน แล้วคุณถึงจะมีโอกาสได้เจอคิงถือถ้วยซึ่งกลับมาในช่วงเวลาที่คุณตัดสินใจมันก็ไม่ผิดนะที่คุณจะอยากที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองเพราะว่า มันพลังงานออกมาบอกว่ามันก็ no contact กันไปค่อนข้างที่จะนานพอสมควร บางรายนานจนคุณรู้สึกว่า ไม่คาดคิดว่าเขาจะกลับมาเขาก็กลับมาประมาณนี้ด้วย ถามว่าในปลายทางจะเป็นยังไงอะค่ะ The Star ออกมาบอกว่า คุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆที่มันดีกว่าเดิม อะไรที่มันเคยทำให้คุณเสียใจ นะหรือว่าความรักแบบไหนที่เคยทำให้ชีวิตคุณแย่มันจะไม่มีทางเกิดขึ้นอีกดังนั้นคุณก็จะรู้ได้ด้วยตัวเองเลยว่าคนไหนที่เข้ามาแล้วอ่ะทำให้คุณรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองมีชีวิตใหม่มีความสุขมีความหวังในการเริ่มต้นครั้งใหม่แล้วก็เปิดประสบการณ์ใหม่ๆเนี่ยพลังงานของ New Energy อาจจะเป็นชาวต่างชาติคุณอาจมีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างประเทศเยอะจนอาจจะทำให้คุณลืมคนคนนี้ที่จะกลับเข้ามาเลยก็ว่าได้หรือถ้าเกิดว่าเป็นต่างชาติทั้งสองกรณีอะนะคนที่เข้ามาเป็น New Energy เนี่ย เขาค่อนข้างที่จะทำให้คุณเห็นชัดเจนมากกว่าว่ารักระยะทางไกลไม่ได้เป็นอุปสรรคกับคนคนนี้ที่คุณดิวเนี่ยมันนานมากกว่าจะเจอกันทีจนกระทั่งคุณมีความรู้สึกว่าท้อกับรักทางไกลนะประมาณนี้ ง่ายๆเลยคือดูที่การกระทำเพราะการกระทำนะคะมันจะทำให้คุณตื่นรู้อะไพ่แห่งการตื่นรู้ออกมาบอกว่าการกระทำของแต่ละคนเนี่ยจะทำให้คุณตื่นรู้ได้ว่าใครกันแน่คือคนที่คุณน่ะอยากจะอยู่ด้วยนะอยากจะใช้ชีวิต เพราะว่าชีวิตคุณน่ะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งใหม่ที่ดีนะคะWheel of Fortune แล้วก็แปดไม้เท้ามันคือการเริ่มต้นใหม่การหมั่นหมายการเริ่มต้นชีวิตใหม่หรืออาจจะขึ้นบ้านใหม่อะไรก็ได้แต่ในเชิงความรักอ่ะคุณจะได้เริ่มต้นรักครั้งใหม่ที่ดีแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะในบางเคสคนคนนี้อาจจะเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่แล้วก็เริ่มต้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองจนกระทั่ง transform กลายเป็นคิงถือถ้วยได้คือตรงข้ามกับคนเดิมที่เคยดิวนะคะจากคนที่ไม่ค่อยใส่ใจอะไรเลยกลับกลายเป็นคนที่โรแมนติกเอาอกเอาใจแล้วก็พร้อมที่จะมีคุณไว้ในชีวิตประมาณนี้นะคะ เอาล่ะ Romance Angel อยากจะบอกอะไรคุณนะ ไหนดูซิ พลังงานทั้งหมดทั้งมวลสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันเกิดมาจากจิตใต้สำนึกหรือว่าแรงดึงดูดหรือว่าความนึกคิดของคุณนะไม่ว่าคุณจะตั้งใจหรือไม่แต่ว่าสิ่งผลที่ได้คุณก็จะได้รับสิ่งที่คุณคิดถึงหรือความต้องการแม้ว่ามันอาจจะผ่านขั้นตอนนั้นไปแล้วตอนนั้นอยากได้มากอยากให้กลับ แล้วก็ไม่เป็นไรปล่อยผ่านไม่มาแล้วมั้งแต่ปรากฏว่ามา กฎแห่งแรงดึงดูดทำงานเสมอแต่มันจะอยู่ในช่วงของเวลาที่เหมาะสมด้วยนะมันก็อาจจะอยู่ในช่วงที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกระหว่างคนเดิมกับคนใหม่ที่จะเข้ามาด้วยนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนคุยความสัมพันธ์ขออภัยค่ะคนโสดก่อนนะ มาเดี๋ยวเรามาดูคนโสดกันเลยนะ คนโสดราศีกุมจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาล่ะขอทราบพลังงานความรักคนโสดราศีกุมหน่อยนะ คนโสดราศีกุมเป็นยังไง คนโสดราศีกุมไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นแล้วมีโอกาสจะได้เจอความรักมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่ The Three of Swords อยู่ที่ฝั่งคุณ จริงๆเนื้อคู่มาแล้วแต่ต้องถามว่าเปิดใจหรือยังนะเหมือนบางคนอาจจะยังรู้สึกกลัวที่จะเริ่มต้นใหม่กลัวในการสานสัมพันธ์หรือว่าอาจจะเพิ่งเจ็บกับความรักครั้งเดิมหรือว่าโสดมานานจะมีความรู้สึกว่าถ้าคนที่เข้ามาแล้วไม่ได้เป็นความสุขของคุณเนี่ย คุณก็อาจจะเซโนได้นะคะ Two of Wands โอเคถ้ายังไม่พร้อมก็รอก่อนได้เนาะแต่ถามว่ามีเกณฑ์ไหมไพ่หนึ่งเหรียญมันออกมาบอกว่ามีเกณฑ์Clarify พลังงานหลักของคุณสักนิดหนึ่งนะ เพราะว่ามันมีพลังงานตัวเลือกที่ฝั่งคุณด้วยค่ะ มันเหมือนกับว่าอาจจะมีคนมาให้เลือกมากกว่าหนึ่งก็ได้ มันค่อนข้างจะเป็นไปในแนวนั้นเลยก็คือไม่ต้อง clarify อีกแล้วนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะมีคนเข้ามา ให้คุณตัดสินใจเลือก แต่แม้คนโสดบางครั้งก็แอบพลังงานคล้ายกับ ความรักที่เป็นประเด็นเหมือนกันนะ ก็อ่านให้เป็น2กรณีเหมือนเดิมเนาะ คนโสดมีเกณฑ์ว่าจะมีคนเข้ามาให้คุณตัดสินใจเลือก แล้วก็เลือกยากมาก ทำให้คุณอาจจะเครียดเลย เพราะว่าดีทั้งคู่ไม่พร่องเลยนะคะ ตรงสเปคตรงใจด้วยกันทั้งคู่ แต่อาจจะมีความต่างเล็กน้อยนะคะ คนหนึ่งก็จะเป็นความรักที่มั่นคง อายุไล่เลี่ยกัน ฐานะการงานการเงินดีมากๆนะคะ ส่วนอีกคนนึงเนี่ย พลังงานของอัศวินถือถ้วย อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยนะ เป็นคนที่เหมือนกับ ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าความรักที่เขามีให้คุณมันเร็วเกินไป เปิดเกมรุกเร็วเกิน อะไรตกหลุมรักเร็ว อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกอย่างเร็วไปหมด เดินทางมาหารวดเร็ว แต่ว่าพอได้เจอแล้วอ่ะ กลับมีความรู้สึกมั่นอกมั่นใจนะ พลังงานหนนี้เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีแล้วก็ธาตุลมได้นะ ไม่จะเกิดปัญหารักสามเศร้าขึ้น ระยะเวลา1เหรียญอยู่ที่1เดือนนี่แหละค่ะ 1เดือนขึ้นไปบวกลบ พลังงานอาจจะคลาดเคลื่อนได้ขึ้นอยู่กับชะตาของคุณนะคะ กับคู่ของคุณด้วย หนึ่งในนี้1เหรียญคือมันเป็นคู่ชีวิตแหละ เป็นคู่รักคู่แท้ที่มั่นคงนะคะ ดังนั้นคุณจะต้องเลือกให้ได้นะ คือบังเอิญว่าพลังงานหลักอ่ะมันมาเป็น1เหรียญ นั่นหมายความว่าทั้งสองคนอ่ะมีเปอร์เซ็นต์และมีโอกาสที่จะเป็นคู่ชีวิตได้พอๆกัน ดังนั้นก็เลือกอย่างชาญฉลาดนะ ไพ่ผมบอกว่าเลือกอย่างชาญฉลาดนะ คุณคนโสด นะ ก็ดูให้ครบถ้วนนะคะว่าการอยู่ด้วยกันอ่ะมันจะมีรายละเอียดเยอะที่จะทำให้คุณรู้ว่าคนไหนที่ทำให้คุณรู้สึกเคลียร์ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่มีคำถามในใจนะ แล้วคุณจะรู้ได้ด้วยตัวคุณเองเลย เพราะว่าไพ่ Awakening ขึ้น กับอีกกรณีหนึ่งก็คือคนเก่ากับคนใหม่นะคะ จะเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจเลือก ถึงที่บอกว่าบางทีพลังงานมันคล้ายกับคู่ที่เป็นประเด็นเหมือนกันนะ สำหรับราศีกุมภ์คนนี้โดดเด่นทีเดียว ที่ต้องเลือกระหว่างคนเก่ากับคนใหม่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีก็อย่างที่บอกไปแล้วว่ามีมาให้เลือก2คนในข้างต้นนะคะ คนคนหนึ่งมีความมั่นคงทางการเงินฐานะร่ำรวย คนคนหนึ่งเป็นคนทำงานเก่งนะ เก่งในเรื่องของการทำงาน แล้วก็เป็นคนฉลาดมีไหวพริบ แล้วก็เป็นคนที่โรแมนติกอะเช้าถึงเย็นถึงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบคุณมากๆ จะเป็นคนที่คลั่งรักคุณมากๆนะ ก็ต้องเลือกให้ดีแหละนะ ส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือระหว่างคนเก่ากับคนใหม่นะคะ ดังนั้น ก็อย่างที่บอกเลยว่าพลังงานไพ่บอกว่าคุณอาจจะต้องใช้ความคิดเยอะนะไตร่ตรองให้มากๆนะคะ อาจจะต้องถึงขั้นหาคนคอยให้คำปรึกษาเลยก็ว่าได้นะ เพราะบางทีคิดคนเดียวอาจจะเข้าข้างตัวเอง แต่ว่าพลังงานไพ่ที่อยากจะแนะนำอ่ะนะ พลังงานปิดจบมันอยู่ที่2ไม้เท้า ใช้เวลานะคะ ดูไปนานๆเลย ทดสอบอะไรยังไงนะคะ เพื่อที่จะให้รู้ได้ก็สามารถทำได้เลยนะคะ เพราะว่า ในท้ายที่สุดอะคำตอบมันจะเฉลยนะคะ แล้วทำให้คุณได้เลือกได้อย่างถูกต้อง ถามว่าคุณสามารถจะเลือกได้อย่างถูกต้องไหม พลังงานออกมาบอกว่า คุณจะสามารถเลือกได้อย่างถูกต้องนะคะ คุณจะสามารถเลือกได้อย่างถูกต้อง เพราะว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะตัวคุณน่ะก็มีธงอยู่ในใจแหละว่าความรักที่อยากได้อ่ะ มันจะต้องเป็นอะไรที่มั่นคงแล้วก็ไม่เสียเวลานานไม่ทำให้คุณผิดหวังแล้วเขาก็จะต้องดูแลชีวิตคุณได้ด้วยทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะหนึ่งในนั้นจะตอบโจทย์คุณหมดเลยมันจะเลือกได้ง่ายมากๆนะคะ แต่ว่าถามว่ายากไหมมันก็ยากตรงที่ถ้าคนเก่าอ่ะมันจะค่อนข้างเล่นกับความรู้สึก มันจะทำให้เรารู้สึกลังเลใจนานไปหน่อยก็บังเอิญว่าคนเก่าเนี่ยมันเป็นคนที่คุณอยากให้กลับมาด้วยท่านเองมันก็เลยรู้สึกว่า เอายังไงดีจะลองดูสักตั้งดีไหมอะไรประมาณนี้ก็สามารถทำได้แล้วเดี๋ยวพอเวลานานๆไปมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าความรู้สึกที่มีให้เขาอ่ะมันไม่เหมือนเดิมนะมันไม่เหมือนเดิมนะ ถ้าถามพลังงานของไพ่ว่าไปทางไหนมากที่สุดเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วอ่ะพลังงานของ1เหรียญน่ะมันก็คือโอกาสในการเริ่มต้นใหม่อยู่แล้วนะคะรวมถึง1ดาบในอนาคตนั่นหมายความว่าการตัดบางสิ่งเพื่อที่จะเริ่ม ต้นกับสิ่งใหม่ที่ดีกว่านะมันจะเป็นประมาณนี้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวคุณจะต้องเป็นฝ่ายพิสูจน์ด้วยนะ เอาล่ะ เอ็นเจิลอยากจะบอกอะไรราศีกุมนะ ราศีกุมเนาะ engagement คุณจะได้เจอคนที่จะมาอยู่เคียงข้างคุณนะคะสำคัญคือรักตัวเองให้มากๆแล้วก็เลือกคนที่เราอยากได้จริงๆนะอย่าไปรู้สึกสงสารหรือว่ารู้สึกเสียดายว่าเขาอุตส่าห์กลับมาแล้วเราก็จะต้องไปกับเขาต้องเลือกเขาหรือว่าอย่าไป เขาเรียกว่าอะไรอะ หลงไปกับ บางสิ่งที่มันไม่ได้ตอบโจทย์คุณเช่น คุณมองหาความมั่นคงใช่ไหมทางด้านการเงินหาคน support อีกคนนึงเช้าถึงเย็นถึงแต่ไม่ได้ support อย่างนี้ก็ไม่ค่อย work แล้วก็ส่วนอีกคนนึง support แต่ว่าเขาอาจจะอยู่ไกลกันอายุเยอะกว่าคุณ แล้วก็อาจจะไม่ได้โรแมนติกทางคำพูดแต่การกระทำมารัวๆแบบนี้คุณก็ต้องรู้นะว่าเลือกใครคือเลือกอย่างชาญฉลาดนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีกุมนะ ราศีกุมความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ขอทราบพลังงานคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีกุม นี่ดูซิ จริงๆเขาก็ชอบคุณนะพลังงานหลักเขาดีมาก แต่เหมือนเขาไม่ได้แสดงออกให้คนรู้นะคุณเลยรู้สึกผิดหวัง แต่ประเด็นก็คือที่ฝั่งเขาคนที่เขาชอบก็ไม่ใช่มีแค่คุณคนเดียวไงเพราะว่ามันเป็น สองดาบขึ้นด้วยอะนะคะ คุณอาจจะรู้สึกติดหล่มกับคนคนนี้นานไปหน่อยก็ได้นะ ต้องบอกว่าคุณพยายามอย่าเลือกรักหรือว่าเลือกรอคนที่ ไม่ได้เป็นคนที่มีชะตาผูกพันกับคุณนะเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะผิดหวังเนาะเพราะว่ามันมีไพ่ ห้าถ้วยขึ้นที่ฝั่งคุณนะคะ มันก็ค่อนข้างเสี่ยงกับความผิดหวังอะถ้าเกิดว่าคุณไปหวังในตัวคนคนนี้ไว้เยอะๆนะคะเพราะพลังงานของการที่ไม่ได้มีคู่คนเดียวมันก็ค่อนข้างเยอะนะคะพลังงานของตัวเลือกอะไรใดๆเลยก็ยังค่อนข้างที่จะมีอยู่ ดังนั้นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนถามว่าเขาจะชัดเจนกับคุณไหม ยังไม่ชัดเจนแล้วเขาอาจจะพูดกับคุณตรงๆก็ได้นะคะเขาอาจจะพูดกับคุณตรงๆว่า เขาเองก็มีคนคุยนะหรือว่าขอเวลาให้เขาได้ตัดสินใจหน่อยขอเวลาให้ได้ดูหรือว่าให้ได้เจอตัวจริงกันอีกสักหน่อยแต่ในเคสที่ได้เจอกันแล้วอ่ะกลับไปอ่ะมันเหมือนว่าเขาเงียบคุณก็เลยรู้สึกค่อนข้างจะผิดหวังเพราะคุณหวังว่ากลับไปแล้วอ่ะการติดต่อการ keep contact มันยังมีอยู่แต่ว่ามันเหมือนเงียบๆหายไปเหมือนว่าเขาไปคุยกับคนอื่นนะคะเอาถามว่ามีแนวโน้มไหมมีแนวโน้มอยู่แล้วค่ะเพราะว่าไพ่สองดาบขึ้นนะคะ แล้วก็คิงถือดาบด้วยอ่ะ เดือนนี้ยังไม่มีความชัดเจนเลยค่ะ ทั้งคำพูดและการกระทำ และเขาอาจจะเงียบไปจนทำให้คุณรู้สึกผิดหวังนะคะ ในใจก็รอเนี่ย รอติดไม่ได้ไปไหนเลย รอแต่ข้อความเขา ซึ่งอย่างที่บอกว่าคุณไปหวังกับคนผิดแล้วมันจะทำให้คุณเสียเวลานะคะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ว่าเขาจะใช้วิธีลักษณะแบบเงียบหายไปเลย ปล่อยให้คุณรอนะคะ สำคัญว่าคุณจะรอ คุณจะหวังอีกนานแค่ไหน กว่าที่เขาจะตัดสินใจกลับมาเลือกคุณอีกครั้ง หรือว่าคุณน่ะจะตัดสินใจเลือกหนทางเดินใหม่เสียเองนะคะ ถ้าถามว่าคุณตัดสินใจไม่ไปต่อนะคะ พลังงานก็ออกมาบอกว่าคุณจะได้เริ่มต้นเร็วนะ ได้เริ่มต้นเร็วได้เจอคนที่ถูกใจเร็วนะ Six of Wands มันเนื้อคู่อยู่แล้ว มันคือ Soul Connect แต่ถ้าถามว่ายื้อไปสักพักหนึ่งแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็ต้องบอกว่าไอ้ไม้เท้าที่คุณถืออะมันจะหลุดมือแบบไม่คาดฝันนะคะ เพราะว่ามันคู่ The Tower คู่ Queen ถือไม้เท้านะคะ เขาก็อาจจะ เงียบไปเลย หรือถ้าคุณไปยิงข้อความถามเขา เขาก็อาจจะตอบไปตรงๆก็ได้ว่าเราอาจจะไม่แมทช์กัน หรือว่าเขายังไม่แน่ใจนะ หรือว่าเขามีคนอื่นคุยอยู่นะ ประมาณนี้แหละ เขาก็จะตอบว่าซึ่งก็หวังว่าคุณก็คงจะมีโอกาสเปิดโอกาสให้ตัวเอง บลาบลาบลา อะไรประมาณนี้ ก็สรุปก็คือ ยังไม่สามารถที่จะชัดเจนได้ แล้วก็มันยังไม่ได้มีแนวโน้มในระดับที่เขาจะเลือกคุณนะคะ คุณอาจจะรอนานมากเลยอะนะ ทีนี้ถ้าคุณตัดสินใจว่า ไม่รอแล้วแหละนะ จะยังไงก็ช่างขอเปิดโอกาสให้ตัวเองอะ มันก็จะเป็นผลดีกับคุณในการที่คุณจะได้เจอกับ คนที่เข้ามาแล้วจะเป็นคนที่ถูกใจจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่พร้อมทุ่มเทความรักให้กับคุณจริงๆนะคะ เพราะถ้าคุณไปรอเขาเนี่ย คุณก็จะได้แค่เป็นเพียงแบบเหมือนช้อยหนึ่ง ตัวเลือกหนึ่ง ทางเลือกหนึ่งอะนะคะ ถ้าเกิดว่าตัดสินใจดีแล้วว่าจะเริ่มต้นใหม่อะ ยังไงคุณก็จะต้องได้เจอคนใหม่แน่ๆนะคะ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุลมคือพลังงานใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะ บทสรุปสุดท้ายเนี่ย มันอยู่ที่ คิงถือเหรียญ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณก็จะต้องประสบความสำเร็จในด้านความรัก แต่ก็คงจะอาจจะไม่ใช่กับคนคนนี้นะคะ คิงถือเหรียญ ถ้าตีความหมายในฝั่งเขาเนี่ย คนคนนี้เขาจะไม่ให้ใจหรือว่าจะไม่ take action ใดๆเลย ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีความรู้สึก ซึ่งจากไพ่ขยายความทั้งหมดเนี่ย ความรู้สึกที่เขามีให้คุณน่ะมันน้อยมากเลย นะคะ ดังนั้นถ้าคุณตัดสินใจแล้วว่าทำใจได้เมื่อไหร่นะ ตอนนี้อาจจะลังเลหรืออาจจะนัวอยู่กับอะไรนะ แต่ว่าถ้าทำใจได้เมื่อไหร่ แล้วตัดสินใจเปิดโอกาสให้ตัวเองอะค่ะ รักครั้งใหม่ที่ดีเข้ามาแน่นอนนะคะ คุณก็จะเป็นหนึ่งในคนที่มีคู่ไปกับเขาด้วย นะคะ คุณก็จะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Romance Angel กันนะคะ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินนะคะ เกี่ยวเนื่องกับชาวราศีมังกร ถามว่าเมื่อไหร่ถึงจะได้เจอนะ ถ้าเกิดว่าทำใจได้แล้วอยู่ที่ประมาณ 1 อาทิตย์หรือ 1 เดือนขึ้นไปบวกลบนะคะ แล้วก็ยังคงเป็นคนแดนไกลเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติ แต่ว่าจะเป็นคนที่เขาจะบอกคุณตรงๆเลยว่าเขาเข้ามาหรือว่าเจอกันหรือเข้าหาคุณเนี่ย เพราะว่าเขาอยากเป็นแฟนคุณนะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น จะมีคนมาจีบคุณ หรือว่าถ้าคุณไปจีบใครนะ รักครั้งใหม่ก็จะสดใสกว่านะ จะทำให้คุณมีความสุขมากกว่านะคะ ในท้ายที่สุดคุณก็จะได้เจอหนึ่งเดียวในใจของคุณนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ สุดท้ายแล้วนะ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันค่ะ ขอทราบพลังงาน ความรัก คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะ ราศีกุมภ์ค่ะ ไหนดูหน่อยเป็นยังไงบ้าง 9ถ้วย ไพ่ดีมาก เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คู่ของคุณเอาอกเอาใจคุณเป็นพิเศษเลย Wheel of Fortune ขึ้น มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายสถานะ หลายๆท่านอาจจะมีเกณฑ์การวางแผนเรื่องการแต่งงานหรือว่าคู่ของคุณนะคะ อาจจะ offer คุณให้ไปเจอเขาที่ต่างประเทศได้ในกรณีที่เป็นรักระยะทางไกล หรือว่าในกรณีที่ดีลกับชาวต่างชาตินะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานของการโยกย้ายการเคลื่อนที่นะคะ แล้วก็ไพ่ครอบครัวขึ้นแล้ว โอเค ก็มีเกณฑ์ว่าจะได้คุยกันถึงเรื่องของ การแต่งงานนะคะ การสร้างอนาคตเหมือนจะเป็นรักทางไกลจริงๆแหละนะคะ เพราะสามไม้เท้าขึ้น แล้วก็มีเกณฑ์ว่าจะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตกระทันหัน ในเดือนสิงหาคมคู่ของคุณอาจจะ ขอมั่นแบบสายฟ้าแลบหรือว่าอาจจะขอคุยในเรื่องของการแต่งงานได้นะคะ เพื่อที่จะได้ offer คุณให้ไปอยู่กับเขาหนนี้ดวงชะตามีเกณฑ์ว่าตัวคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายเดินทางไปอยู่กับคู่ของคุณนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ การใช้ชีวิตในลักษณะไปไปมาๆนะก็คือเดินทางไปอยู่กับคู่ของคุณ6 เดือน 3 เดือนแล้วก็มาเมืองไทย6 เดือน 3 เดือนเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์การวางแผนการแต่งงานเกิดขึ้น ไพ่แต่งงานขึ้นแล้วก็น่าที่จะอยู่ในช่วงของปีหน้าเดือน 10นะคะหรือว่าอาจจะอีก10 เดือนขึ้นไปมีเกณฑ์ว่าจะแต่งงานสร้างครอบครัวนะเพราะว่าไพ่ครอบครัวมันค่อนข้างที่จะเยอะตัวคุณก็จะค่อนข้างที่จะมีความสุขมากๆเลยในช่วงของเดือนนี้คืออะไรมันก็ลงตัวไปหมดนะคะแถมข่าวดีที่คู่ของคุณกำลังจะบอกคุณในเร็วๆนี้อีกนะเรื่องการแต่งงานเรื่องเรือนหอเรื่องการสร้างอนาคตนะอาจจะมีเกณฑ์มีแหวนลงนิ้วแบบเซอร์ไพรส์ก็ได้นะคะในหลายๆท่าน นะมีเกณฑ์ว่าจะได้เดินทางมาเจอกันในเดือนสิงหาคมนะคะถ้าเกิดเป็นรักทางไกลหรือว่าเดือนสิงหาคมได้ข่าวได้คิวนะคะได้คิวได้ข่าวการเดินทางมาของคู่ของคุณก็อาจจะเป็นในเดือนถัดไปได้เพราะเหมือนในเร็วๆนี้ค่ะมันมีเกณฑ์การเดินทางไปต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะไม่คุณก็คู่ของคุณแต่ว่าพลังงานวิวมันออกมาที่ฝั่งคุณก็น่าที่จะเป็นตัวคุณมากกว่านะคะ โดยรวมแล้วเหมือนคู่ของคุณเขาก็ค่อนข้างจะพร้อมพอสมควรแล้วก็ใจร้อนมากๆเลยอะอยากรีบแต่งอยากได้อยู่ด้วยกันแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คู่ของคุณจะเอาอกเอาใจเป็นพิเศษแล้วก็ได้ของขวัญของกำนัลเป็นของมีค่าเซอร์ไพรส์ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายคุณผู้ชายก็อาจจะได้นาฬิกาได้อะไรแบบนี้นะคะคือคู่ของคุณน่ะจะแสดงออกซึ่งความรักมากเป็นพิเศษเพราะว่าเขาก็อยากอ้อนคุณแหละนะอยากมั่นแล้วอยากแต่งแล้วประมาณนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเดือนที่น่าอิจฉาสำหรับคนมีคู่นะคะยังไงก็ตามแต่ในเดือนนี้จะมีเกณฑ์การพูดคุยกันเรื่องอนาคตแล้วแผนการแต่งงานแผนแต่งงานกันแน่ๆนะคะอย่างน้อยๆมันต้องมีแน่ในเดือนนี้นะคะ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำนะคะแล้วก็เดือนนี้จะได้รับโชคลาภการงานการเงินดีด้วยนะเอาล่ะไหนดูซิเห็นไหมแพลนการแต่งงานมีสูงเลยค่ะนะแล้วก็คุณทั้งคู่อ่ะในช่วงเดือนนี้มันจะเหมือนกับเป็นวัยรุ่นอะเนาะมีความสุขสวีทหวานเตรียมการเตรียมงานเตรียมในเรื่องของอนาคตในวันข้างหน้าที่จะเกิดขึ้นหรือว่ามีเกณฑ์การวางแผนการมีบุตรนะคะระหว่างคุณกับเขาเนี่ยอนาคตมันไปได้อย่างต่อเนื่องนะขอให้ก้าวไปด้วยกันแล้วก็มีความมั่นใจในกันและกันเสมอ ขอให้โชคดีนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ